เมื่อจู่ๆผู้คนก็เริ่มตาบอดกระทันหัน และลุกลามไปทั่วโลก จนทำให้โลกถึงคราวล่มสลาย หนังเรื่อง Blindness ปี สองพันแปด หนังจะเริ่มที่หนุ่มเอเชียคนหนึ่งครับ เขากำลังจะไปทำงานตามปกติ ทว่าจู่ๆระหว่างที่ติดไฟแดงอยู่นั้น ชายคนนี้ก็เริ่มมองอะไรไม่เห็น และไม่ช้าเขาก็ตาบอดสนิท เมื่อไฟจราจรเปลี่ยนเป็นสีเขียว หนุ่มคนนี้ก็ไม่สามารถขับรถออกไปได้ ทำให้รถคันข้างหลังต่างบีบแตรและโห่ร้องด่าเขา ให้เขาขับรถออกไปสักที ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทำให้พลเมืองดีกลุ่มหนึ่งจึงได้เข้ามาช่วยเหลือเขาและถามว่าเป็นอะไร เขาจึงตอบว่าจู่ๆเขาก็มองอะไรไม่เห็นเลย พลเมืองดีหนึ่งในนั้นมีชื่อว่า X เขาจึงอาสาพาหนุ่มคนนี้กลับบ้าน อีกทั้งเขายังช่วยเคลียร์กับผู้คนที่กำลังโมโหให้ ขณะที่พวกเขากำลังขับรถกลับบ้านนั้น หนุ่มตาบอดจึงอธิบายสิ่งที่เขากำลังเผชิญว่า นี่มันเหมือนกำลังว่ายน้ำอยู่ในน้ำนมเลยล่ะ ทุกอย่างมันขาวโพลนไปหมด เมื่อทั้งสองมาถึงที่พักของหนุ่มตาบอด ทันทีที่เขาลงจากรถ ไอ้คนที่ชื่อ X เนี่ยก็รีบขับรถเขาหนีไป เรียกได้ว่าหวังดีแต่ประสงค์ร้ายนั่นเองครับ ต่อมาเมื่อเมียของหนุ่มตาบอดกลับมาถึงบ้าน เธอตกใจมากเมื่อรู้ถึงอาการของสามี เธอจึงตัดสินใจพาเขาไปหาแพทย์สายตาในคลินิกใกล้ๆทันที หมอที่รับบทโดยมาร์ค รัฟฟาโล จึงทำการตรวจดวงตาของชายคนนี้อย่างละเอียด แต่เขากลับไม่พบสาเหตุที่ทำให้เขาตาบอดกระทันหันเลย อีกทั้งคนตาบอดส่วนใหญ่ พวกเขาจะเห็นทุกอย่างมืดมิดไปหมด แต่หนุ่มคนนี้กลับบอกว่าเห็นเป็นสีขาว หมอจึงจนปัญญามาก เขาเลยแนะนำให้หนุ่มคนนี้ไปตรวจที่โรงพยาบาล ตัดไปที่คนขโมยรถครับ กรรมก็ตามสนองทันทีทันใด เพราะมันนั้นขับรถเร็วจึงถูกตำรวจโบกให้จอด ด้วยความที่มันกลัวจะถูกจับ มันก็เลยเปลี่ยนเลนหนี จากนั้นก็ทิ้งรถคันนี้ไว้ในที่ลับตา แต่ทว่าก่อนที่มันจะหนีไปได้ จู่ๆมันก็เกิดตาบอดขึ้นมากระทันหัน เหมือนกับหนุ่มเอเชียที่มันช่วยไว้ครับ เมื่อหมอกลับมาบ้าน เขาก็ได้เล่าถึงอาการตาบอดกระทันหันให้ภรรยาของเขาฟัง และพยายามจะบอกให้เธอระวังเอาไว้ แต่แล้วในเช้าวันถัดมา ก็ได้มีผู้ติดโรคเพิ่มขึ้นอีกสองคน คนแรกเธอเป็นสาวใส่แว่นดำ ส่วนอีกคนนั่นก็คือหมอนั่นเองครับ เมียของเขาพยายามจะตรวจดูดวงตาของหมอ แต่เขาก็ดันเธอออก เพราะกลัวว่าเธอจะติดอีกคน ภรรยาไม่ฟัง เธอบอกว่าเธอไม่เป็นอะไรหรอก และพยายามจะเข้าไปดูอาการของหมอให้ได้ นั่นจึงทำให้ทั้งคู่เริ่มมีปากเสียงกันครับ และแล้วในตอนนี้ในหลายพื้นที่ของเมือง ผู้คนเริ่มตาบอดเป็นจำนวนมาก เรียกได้ว่าโรคนี้ติดและแสดงอาการเร็วมากๆครับ นั่นจึงทำให้ผู้คนเกิดความตื่นตระหนกเป็นวงกว้าง เมื่อเรื่องนี้ถึงหูรัฐบาล พวกเขาจึงรีบออกมาแถลงการดำเนินการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม และพื้นที่กักตัวผู้ติดเชื้อทันที จากนั้นสั่งการให้หน่วยแพทย์สวมชุด พี พี อี เข้าไปรับตัวผู้ติดเชื้อ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็ได้มารับหมอที่บ้าน ส่วนภรรยาของหมอเธอยังคงมองเห็นอยู่ครับ แต่เธอเป็นห่วงสามีมาก เธอจึงโกหกว่าเธอก็ติดเชื้อเหมือนกัน แล้วก็ได้ขึ้นรถไปกับสามี เมื่อทั้งคู่มาถึงสถานที่กักตัว ก็พบว่าพื้นที่ที่ถูกกักตัวนั้นถูกแบ่งออกเป็นหลายวอร์ด แล้วแต่ละวอร์ดจะต้องเลือกกัปตันวอร์ดเพื่อเป็นตัวแทนสื่อสารกับโลกภายนอก จากนั้นไม่นานผู้ติดเชื้อกลุ่มแรกๆก็มาถึง ซึ่งได้แก่ X คนที่ขโมยรถ หญิงใส่แว่นดำ ชายเอเชียตาบอดคนแรก และเด็กชายตัวน้อย พวกเขาได้เข้ามาอยู่ในวอร์ดเดียวกันกับหมอและภรรยา ซึ่งตอนที่พวกเขาพูดคุยกันนั้น หนุ่มเอเชียจำเสียงของ X ได้ทันที เขาจึงไม่รอช้าเข้าไปหาเรื่องหมอนี่ครับ หมอและเมียของเขาเห็นทีท่าไม่ดี จึงเข้าไปห้ามและแยกสองคนนี้ออก จากนั้นหมอก็รับหน้าที่เป็นกัปตันของวอร์ดนี้ หลังจากเหตุการณ์สงบลงแล้ว เมียของหมอเธอเหมือนจะมีแอนติบอดีทำให้ไม่ติดเชื้อครับ เธอเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับสองคนกับสามี จากนั้นเธอนำทางให้ผู้ป่วยทั้งหมด รู้ว่าทางเดินอยู่ตรงไหน และให้พวกเขาเรียนรู้และจดจำทางเดินเอาไว้ แต่แล้วไม่นาน ผู้คนที่ตาบอดก็เริ่มเข้ามากักตัวในวอร์ดมากขึ้น ซึ่งก็รวมไปถึงเมียของหนุ่มเอเชีย เนื่องจากโรคนี้ติดกันเร็วมากทำให้สถานที่กักตัวเริ่มไม่เพียงพอครับ สุดท้ายก็เลยเริ่มอยู่กันแบบแออัดมากขึ้นเรื่อยๆ และในไม่ช้า ความแออัดและการดูแลที่ไม่ทั่วถึงของทางรัฐบาล มันจึงทำให้สุขอนามัย และสภาพความเป็นอยู่ในวอร์ดต่างๆ เสื่อมลงอย่างรวดเร็ว ผนังและพื้นเต็มไปด้วยสิ่งสกปรกและสิ่งปฏิกูลจากการขับถ่ายของคนมักง่าย นี่จึงทำให้ผู้ติดเชื้อคนอื่นๆ เริ่มสิ้นหวังมากขึ้นครับ นับวันยิ่งมีแต่อะไรแย่ลง ขวัญกำลังใจต่างๆ ก็เริ่มถดถอย ส่วนทหารที่คอยดูแลผู้คนนั้นก็เริ่มก้าวร้าวมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากสถานการณ์ที่ตึงเครียด รัฐบาลเองก็ปฏิเสธที่จะให้ยาสามัญพื้นฐาน เพราะกลัวว่าจะทำให้โรคนี้กลายพันธุ์จนผู้คนล้มตายครับ อยู่มาวันหนึ่ง ชายแก่ตาเดียวได้เข้ามาอยู่ในวอร์ด ซึ่งเขามีวิทยุติดตัวอยู่ นั่นทำให้เขารับรู้ข่าวสารของโลกภายนอกได้ เขาจึงได้เล่าให้ผู้คนในวอร์ดฟังว่า โลกภายนอกเรียกอาการตาบอดกระทันหันนี้ว่า โรคมฤตยูสีขาว ซึ่งโรคนี้ได้แพร่กระจายไปทั่วโลก และมีผู้ติดเชื้อนับร้อยนับพันรายทุกวัน อีกทั้งยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ รัฐบาลทั่วโลกได้จัดสัมมนาและพูดคุยหาทางออกของเรื่องนี้ครับ แต่ทว่าพวกเขาก็ไม่สามารถหาทางแก้ไขมันได้ ไม่นานหลังจากนั้น สิ่งต่างๆก็ไม่สามารถควบคุมได้ เกิดอุบัติเหตุและโศกนาฏกรรมร้ายแรงหลายครั้ง จนทำให้เศรษฐกิจและวิถีชีวิตของผู้คนหยุดลง ไม่ต่างจากโรคโควิด สิบเก้า เลยล่ะครับ อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่หน่วยแพทย์ส่งผู้ติดเชื้อกลุ่มใหม่เข้ามาในสถานที่กักตัว ชายตาบอดคนหนึ่งพลัดหลงไปจากกลุ่มของเขาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ทว่าเขากลับถูกทหารยิงอย่างไร้ความปราณี ความตกใจและความตื่นกลัวของผู้ป่วยเกิดขึ้นในทันทีครับ และความวุ่นวายนั้นก็ทำให้มีผู้ป่วยอีกสองคนถูกสังหาร วันรุ่งขึ้น พวกทหารก็โยนพลั่วข้ามกำแพงไปให้ และสั่งให้ผู้ติดเชื้อฝังศพคนที่เสียชีวิตเมื่อวันก่อนซะ เพราะพวกมันไม่เรียกแพทย์มากลัวว่าเรื่องนี้จะหลุดออกไป หมอนำเรื่องคนตายไปคุยกับหัวหน้าวอร์ดแต่ละวอร์ด เสนอให้แบ่งกันฝังวอร์ดละศพ แต่คนในวอร์ดสามไม่พอใจกับความคิดนี้ และพวกเขาไม่อยากที่จะรับผิดชอบต่อคนที่พวกเขาไม่รู้จักด้วยซ้ำ นั่นจึงทำให้หมอและหัวหน้าวอร์ดที่สามมีปากเสียงกันครับ ส่วนเอ็กซ์ไอ้คนขโมยรถเมื่อตอนต้นเรื่องเนี่ยเรียกได้ว่าความซวยถาโถมมาไม่หยุดจริงๆเพราะขาข้างหนึ่งของมันเกิดแผลติดเชื้อทำให้ไม่สามารถเดินได้ปกติมันก็เลยขอให้เมียของหมอพาหนีเพราะมันรู้ว่าเธอมองเห็น มันอยากจะออกไปอยู่ข้างนอกเพื่อจะหาทางรักษาดวงตาและขาของมันครับทว่าเมียของหมอเนี่ยเธอก็ได้ปฏิเสธและโกหกว่านายเข้าใจผิดแล้วล่ะฉันไม่ได้มองเห็นหรอกเอ็กซ์มันก็เลยไม่มีทางเลือกมันไม่อยากจะนอนรอความตายแบบนี้ครับคืนนั้นเองมันก็เลยพยายามจะหนีออกไปซึ่งก็เกือบจะสำเร็จแต่สุดท้ายก็ถูกสังหารจนได้ในวันถัดมาเมียของหมอเธอรู้สึกว่าเธอจะต้องรับผิดชอบต่อการตายของเอ็กซ์เพราะเธอปฏิเสธที่จะช่วยเขาซึ่งสามีก็ห้ามครับและบอกว่าเธอทำทุกอย่างที่ทำได้แล้วแต่เธอกลับดื้อรั้นและยืนกรานว่าเธอควรจะทำอะไรสักอย่าง สามีจึงโมโหมากและบอกว่าเธอเนี่ยทำตัวเหมือนเป็นแม่ของทุกคนเลยนะเธอไม่จำเป็นต้องทำอะไรไปมากกว่านี้แล้วไม่นานหลังจากนั้นความยุ่งเหยิงก็ทวีคูณขึ้นอีกครับเพราะว่าไอ้หัวหน้าวอร์ดที่สามเนี่ยมันใช้ปืนขู่ทุกคนเพื่อยึดอำนาจจากนั้นแต่งตั้งตัวเองเป็นราชาแห่งวอร์ดที่สามโดยมีลูกสมุนของมันนะครับทำการยึดคลังเสบียงอาหารทั้งหมดที่รัฐบาลส่งมาให้ ซึ่งถ้าใครต้องการอาหารละก็จะต้องนำสิ่งมีค่ามาแลกครับเรียกได้ว่าเผด็จการสุดๆซึ่งผู้ติดเชื้อก็ไม่มีทางเลือกพวกเขาต้องสละสิ่งของมีค่าของตนเพื่อแลกกับอาหารที่ได้อันน้อยนิดประทังชีวิตยิ่งไปกว่านั้นความไม่ลงรอยกันระหว่างหมอและเมียก็สร้างบาดแผลในใจให้ทั้งคู่หมอจึงตัดสินใจแยกย้ายกันอยู่จากนั้นผู้หญิงใส่แว่นดำเนี่ยเธอรู้ว่าหมอกำลังเจ็บปวดเธอก็ได้เข้าไปให้กำลังใจเขาครับแต่หมอของเราดันเผลอใจให้กับเธอจนทั้งคู่จะเริ่มมีซัมติงกันเมียของหมอก็ได้เข้ามาเจอซะก่อนมันจึงทำให้ทั้งคู่รู้สึกผิดต่อเธอมากและสาวแว่นดำก็ขอโทษยกใหญ่เธอไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งเมียของหมอก็แสนดีครับสมกับเป็นนางเอกเธอยกโทษให้เพราะนี่ไม่ใช่ความผิดของสาวแว่นดำ วันรุ่งขึ้นไอ้ราชาแห่งหัวที่สามมันก็เกิดความต้องการทางเพศขึ้นมาครับมันก็เลยประกาศว่าถ้าสาวๆยอมมามีเซ็กกับมันมันจะให้อาหารเป็นการตอบแทนแต่ทว่ากลับไม่มีใครยอมทิ้งศักดิ์ศรีของตัวเองเลยจากนั้นสามวันต่อมานางเอกแกล้งตาบอดเพื่อจะออกไปขออาหารจากทหารข้างนอกแต่พวกเขากลับบอกเธอว่าพวกเธอได้รับอาหารพอแล้วสำหรับสัปดาห์นี้อาหารที่ให้ไปคนข้างในต้องรับผิดชอบในการแจกจ่ายกันเอง เมื่อรู้แบบนั้นผู้คนจึงเริ่มประชุมกันว่าตอนนี้พวกเขาไม่มีของมีค่าไปแลกอาหารแล้วถ้าเป็นแบบนี้พวกเขาต้องอดตายแน่ๆพวกเขาจึงขอความเห็นจากหมอว่าจะยังไงดีแต่หมอเนี่ยเขาก็จนปัญญาครับเขาไม่อยากให้มีการต่อสู้และมีความสูญเสียเกิดขึ้น เขาจึงบอกว่าเขาไม่สามารถเป็นผู้นำของทุกคนได้อีกแล้วล่ะขอให้ทุกคนทำสิ่งที่อยากจะทำเถอะซึ่งเมื่อหมดหนทางพวกผู้หญิงสาวๆพวกเธอจึงอาสาเป็นทาสกามให้กับพวกผู้ชายวอร์ดสามเพื่อแลกกับอาหารครับแต่ทว่าแค่เริ่มวันแรกก็มีหนึ่งในพวกเธอถูกทุบตีจนตายซะแล้วนางเอกจึงไม่อาจทนถูกเอาเปรียบฝ่ายเดียวได้อีกต่อไป เธอคว้ากรรไกรจากนั้นตรงไปที่ห้องของไอ้ราชาวอร์ดสามขณะที่มันกำลังเสพสุขกับผู้หญิงวอร์ดสองนางเอกก็ได้ใช้กรรไกรแทงลงไปที่คอของมันจนมันสิ้นใจตายในที่สุดจากนั้นเธอก็รีบพาผู้หญิงวอร์ดสองทั้งหมดหนีออกไปเมื่อลูกสมุนรู้เข้ามันก็ได้คว้าปืนเพื่อจะจัดการนางเอกแต่มันก็ยิงไม่โดนเลยนางเอกจึงได้ตะโกนท้าทายว่าพวกแกไม่มีทางรู้หรอกว่าฉันเป็นใครและฉันจะมาทวงคืนอาหารที่พวกแกยึดไว้ให้หมดจากนั้นเธอก็บอกสามีเกี่ยวกับการแก้แค้นที่เธอเพิ่งทำลงไป เขาจึงกังวลมากเพราะอาจจะทำให้เกิดสงคราม เมื่อข่าวการตายของไอ้ราชาวอร์ดสามแพร่ออกไปผู้คนในวอร์ดหนึ่งและสองจึงกลัวมากว่าพวกวอร์ดสามจะบุกมา ผู้คนคิดว่าพวกเราสู้พวกนั้นไม่ได้แน่ๆทำไมไม่หาตัวคนทำแล้วส่งตัวไปให้พวกวอร์ดสามเพื่อยุติเรื่องนี้ล่ะเมื่อได้ยินแบบนั้นทำให้นางเอกของเราเสียใจมากครับและเธอเกือบจะบอกว่าเธอเป็นคนทำแต่แล้วทันใดนั้นชายแก่ตาเดียวก็เข้ามาหยุดเธอไว้ชายแก่บอกกับทุกคนว่าการส่งตัวคนผิดไม่ช่วยให้ปัญหานี้จบสุดท้ายพวกเราก็ต้องสู้เพื่ออาหารอยู่ดีชายแก่จึงเสนอให้ร่วมกันต่อสู้ครับเมื่อทุกคนเตรียมอาวุธแล้วเด็กผู้หญิงคนหนึ่งย่องเข้าไปในวอร์ดที่สามและจุดไฟเผากะจะให้พวกมันตื่นตกใจแต่กลับกลายเป็นว่าไฟลุกลามไปทั่วทุกวอร์ดทำให้จากจะเกิดสงครามตอนนี้เลยต้องหาทางเอาตัวรอดกันก่อน นางเอกและผู้คนจากวอร์ดหนึ่งและสองรีบออกไปเรียกหาทหารเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่กลับพบว่าไม่มีใครเลยล่ะประตูต่างๆก็ไม่ได้ล็อกซึ่งดูเหมือนว่าพวกเขาจะถูกรัฐบาลทอดทิ้งซะแล้วนางเอกจึงไม่รอช้ารีบนำทางทุกคนออกไปข้างนอกทันทีครับและนั่นทำให้เธอได้เห็นว่าผู้คนปกติหายไปจากเมืองหมดเลยเหลือเพียงแต่โลกที่ล่มสลายและเหล่าผู้ติดเชื้อที่เดินว่อนไปทั่วเมืองเหมือนกับฝูงซอมบี้ แล้วพอเข้ามาในเมืองเนี่ยหลายคนออกตามหาอาหารและหลายคนก็เริ่มพลัดหลงจากกลุ่ม ทำให้กลุ่มของนางเอกและหมอเหลือแค่เพียงเหล่าคนที่สนิทไม่กี่คนเท่านั้นครับต่อมาสองผัวเมียได้อาสาออกไปหาอาหารมาให้ขอให้พวกเขารออยู่ที่นี่ ระหว่างทางหมอก็พยายามจะง้อเมียของเขาครับเขายังรักเธอเสมอและขอโทษในสิ่งที่เขาทำไปแหมตั้งนานไม่จะมาง้อเนี่ยนะซึ่งก็แน่นอนว่านางเอกยังไม่หายงอนและยังคงเย็นชาด้วย เมื่อทั้งสองมาถึงซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้พบว่าชั้นทั้งหมดว่างเปล่าและมีเหล่าผู้คนที่หิวโหยเต็มไปหมดซึ่งพวกเขาก็พยายามจะค้นหาอาหารจากซากกองขยะและด้วยความที่นางเอกมองเห็นเธอจึงได้เห็นว่าหลังร้านมีทางลงไปใต้ดินอยู่นั่นจึงทำให้เธอได้เจอกับแจ็คพอตซึ่งในนั้นเต็มไปด้วยอาหารที่ถูกสต็อกไว้นั่นเองครับเธอไม่รอช้ารีบกินด้วยความหิวโหยจากนั้นก็รวบรวมอาหารสองถุงเพื่อจะเอาไปให้เพื่อนๆทว่าระหว่างทางที่กลับออกมาผู้คนสัมผัสได้ว่านางเอกต้องมีอาหารแน่ๆพวกเขาจึงเข้ามารุมทำร้ายเธออย่างป่าเถื่อนเพื่อจะแย่งอาหารซึ่งโชคดีครับที่หมอได้เข้ามาช่วยไว้และหนีรอดออกไปได้ หลังจากที่พวกเขาปลอดภัยแล้ว หมอพบว่าเขาลืมเสื้อผ้าไว้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ต เขาจึงกลับไปเอาเสื้อผ้า ส่วนนางเอกที่เหนื่อยล้าได้นั่งมองฝูงสุนัขกำลังกินคนตาย ทันใดนั้นเองหมาตัวหนึ่งก็ได้เข้ามาหาเธอ เธอคิดว่ามันน่ารักมาก ก็เลยคิดจะเลี้ยงมันครับ พอหมอกลับมา ฝนก็เริ่มตก ทั้งสองจึงรีบไปหาเพื่อนๆที่รออยู่ ทั้งสองจึงได้เห็นว่าเพื่อนๆและเหล่าผู้คนกำลังมีความสุขมากๆกับสายฝนที่โปรยลงมา วันรุ่งขึ้นนางเอกและหมอก็พากลุ่มเพื่อนๆไปที่บ้าน ซึ่งโชคดีที่ไม่มีใครบุกรุกบ้านของพวกเขา มันจึงไม่มีอะไรเสียหาย หลังจากนั้นสาวๆทั้งสามคนก็อาบน้ำด้วยกันอย่างมีความสุข ชำระล้างอดีตและสิ่งโสมมออกจากร่างกาย ต่อมาในคืนนั้นทั้งหมดก็นั่งผิงไฟคุยสารทุกข์สุขดิบกัน ชายแก่กล่าวว่าเขาโชคดีมากที่เจอคนดีแบบนี้ นี่มันเหมือนกับครอบครัวที่แสนอบอุ่นเลยล่ะ จากนั้นพวกเขาก็ร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน โดยมีนางเอกคอยบอกว่าตำแหน่งของอาหารอยู่ตรงไหนบ้าง พวกเขามีความสุขและหัวเราะกันอย่างสนุกสนานเลยล่ะครับ จนท้ายที่สุดหลังจากที่ผ่านเรื่องร้ายๆมาด้วยกัน หมอกับภรรยาก็ได้คืนดีและกลับมารักกันเหมือนเดิมจนได้ ทั้งคู่ make love กันในคืนนั้น หมอเองก็ได้พรรณนาว่าเขารักนางเอกมากแค่ไหน เช้าวันรุ่งขึ้น นางเอกตั้งใจจะทำกาแฟสูตรพิเศษให้กับทุกคน แต่แล้วทันใดนั้น หนุ่มเอเชียก็เริ่มกลับมามองเห็นได้อีกครั้ง เขาตื่นเต้นมาก และบอกว่าทุกสิ่งรอบตัวมันสวยงามที่สุดเลย เมื่อทุกคนรู้เข้า ทุกคนก็ตื่นเต้นและดีใจไปกับเขา ซึ่งไม่ช้าทุกคนก็กลับมามองเห็นเหมือนกันครับ พวกเขาดีใจที่สุดในชีวิต และต่างเข้าไปสวมกอดกันด้วยความปลื้มปิติ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าโรคนี้ไม่ได้เป็นตลอดไปนั่นเองครับ เพียงแค่ต้องรอเวลาเท่านั้นเอง จากนั้นหนังก็จบลงครับ